สร้างมรดก หนึ่ง ล้านบาท สมัครง่ายไม่ต้องตรวจสุขภาพ ตรวจพบ ห้าสิบ โรคร้ายแรง จ่ายทันที แปดแสน บาท เสียชีวิตทุกกรณี จ่ายทันที หนึ่ง ล้านบาท หากอยู่ครบอายุสัญญา รับเงินคืน สองแสน บาท ชำระค่าเบี้ยแค่ ยี่สิบ ปี คุ้มครองยาวนานไปจนถึงอายุ เก้าสิบ ปี ส่วนค่าเบี้ยโรคร้ายแรงเป็นการชำระแบบปีต่อปี สามารถชำระและคุ้มครองไปได้จนถึงอายุ แปดสิบสี่ ปีค่ะ สำหรับแผนประกันมรดกนี้ สมัครง่ายไม่ต้องใช้เอกสารอะไรค่ะ สามารถสมัครออนไลน์ได้เลย สำหรับลูกค้าที่สุขภาพแข็งแรงดี ไม่มีโรคประจำตัว ไม่มีประวัติการรักษาใดๆมาก่อน จะได้รับสิทธิ์ วี ไอ พี ทำประกันง่ายๆ ไม่ต้องตรวจสุขภาพค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่อายุอยู่ในช่วง ยี่สิบถึงสี่สิบ ปี ก็จะได้รับความคุ้มครองทั้งหมดนี้ด้วยค่าเบี้ยเพียงหลักพันต่อปีเท่านั้นค่ะ หากท่านใดที่อายุมากกว่า สี่สิบ ปีขึ้นไป ค่าเบี้ยก็จะอยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าบาท ยังไงหากใครสนใจนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาหายา เพื่อตรวจเช็คค่าเบี้ย แล้วก็ตรวจเช็คความคุ้มครองกันก่อนได้เลยค่ะ ยายินดีให้บริการค่ะ